ครับ สวัสดีท่านคุณผู้ชมคุณทุกท่านทุกคนนะจ๊ะ อยู่กับผมพับกบพบกับพับกบพบกับแฮ่พูดอะไรของผมเนี่ย ก็อยู่กับผม I MEIYNG นะฮะ ใครเชิญมาเนี่ยทีมงานเราเชิญมาอย่าเพิ่งวันนี้อยู่ผม I MEIYNG เราจะมารีวิว โมเดลใหม่ของ omega เดี๋ยวตัดไปอยู่หน้าเกมกันเลยเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ รีวิวเราก็มาอยู่กันหน้าเกมมาเราจะมาเดี๋ยว เคลียร์ก่อนนะแท็บแล้วก็มารีวิว skill หนึ่ง skill หนึ่งทุกคนไปเข้าไปอ่านเองนะครับ นี่ครับผมอ่านความสามารถอ๋อ skill หนึ่งถ้าเราเปิดแบบนี้แล้วก็วิ่งเข้าหามัน มันจะยกครับยกแล้วก็ ตีอีกทีก็ โดดตีสวยงามท่าสวยท่าสวย skill สองล่ะ โอ้ยแต่โมเดลใหม่นี่สวยสวยงาม โคตรสวยโมเดลใหม่อ่ะ ต่างกับ omega ตัวเดิมลิบลับเลยแหละ จริงๆไม่มีลูกตุ้มเล็กๆอัน <laughs> ตรงตูดมันอะ เดี๋ยวเพิ่มอมตะให้บอทเราก่อน อมตะ skill หนึ่ง ถ้าเราเปิด จะทำให้เราวิ่งเร็วและเพิ่มเกราะ อ๋อแล้วถ้าเราวิ่งชน ไอ ตัวศัตรูก็จะ อ๋อ ยกศัตรู โดดขึ้นแล้วก็จะมี damage ด้วยทำ damage ได้ด้วย skill แรก เดี๋ยวก่อน skill แรกนะ ทำให้วิ่งเร็วขึ้น 20% และ เสริมเกราะวิ่งชนก็ยกศัตรูเข้าไปด้วย อ๋อมันใช้ได้2รอบ1รอบก็วิ่งเข้าไป เนี่ยเห็นไหมมันยกแบบเนี้ย เนี่ยยกแบบเนี้ย เนี่ยยกแบบเนี้ย และเข้าไปแล้วก็ยกตบแบบเนี้ย skill สอง skill สองนะ ปล่อยเครื่อง ออกมา5เครื่อง อ๋อ มันจะมีไอเหมือนอะไรวะ ulti ของ เขาเรียกว่าไอตัว พระไอพระ ulti ไอพระ ulti พระสงฆ์อ่ะไอจีน่า น่าจะอ๋อมันออกมาประมาณนี้ อ๋อเราต้องโดนครบ5อันด้วยมันจะออกมาเป็น5อันและสร้าง damage ให้ด้วยว่ะ ดูตบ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  เฮ้ยแต่ดูเอาใหม่นะ ครั้งสุดท้ายมันมี ทำ damage ดูครั้งสุดท้ายมีทำ damage ฟาดแบบนี้ด้วย สุดยอดแล้วเพิ่ม stun อีกประมาณครึ่งวิมั้ง ประมาณ stun อีก ประมาณวิครึ่งวิอ่ะ เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปก่อน อันติล่ะ อ๋อมันจะปล่อยโล่หมุนรอบแบบนี้เหรอ เฮ้ยผลักตัวอื่นได้ด้วยว่ะ เฮ้ย support ได้ดีแล้วเนี่ย โอ้มันผลักไปด้วยเดี๋ยวผลักไปต่อผลักไปผลักไปผลักไป โอ้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อมันผลักได้ด้วยเนี่ย มันผลักออกมาค่อยๆผลัก มันจะมีโล่ ขึ้นมาสัก5 อัน โกงกันเนี่ยถ้าตัวประมาณอยู่ ถ้ามันอยู่หน้าป้อมเราอะเราก็ผลักเข้าตรงนี้ได้ น่าสนใจน่าสนใจอยู่ โอ้ยสร้าง damage ด้วย โอ้โห สุดเลย เปิดผัก เราก็ตัดไปอยู่กันในเกมจริงเลยนะเล่นกับทีมงานเลยนะจุ๊บๆก็มาอยู่ตรงนี้กันแล้วนะครับทุกคนมาเรามาได้ skill กันนี้แล้วเรามาได้รีวิวกันแล้วกว่าจะได้รีวิวผมผ่านมาโอ้โห 3-4 เกม กว่าจะได้รีวิวomega โอ้โหโคตรนาน เดี๋ยวเราตัดไปอยู่ในตัวเกมเลยหน้าเกมเลยนะครับจุ๊บๆโอ้มาอยู่กันหน้าเกมแล้วนะจ๊ะ ใครเอาวิลล่ามาเนี่ย2 ตัวเลยโอ้โหสุดเกิน แล้วใครไปบน ใครไปบนล่ะจ๊ะ โอ้โห รวมกันเต็มกลางเลย กว่าผมจะได้รีวิวตัวนี้ ผ่านมา 3-4 เกม อุ้ยอุ้ย งัด โดดงัดซะด้วย โดดทุบตุ่มโอ้โหทั้งทุบทั้งงัด เอาดี ตอนนี้จะชนะหรือจะแพ้ผมลงหมด เพราะว่ากว่าจะได้รีวิวนี่โอ้ต้องรออีก 3-4 เกมอะ ไปต่ออย่าเข้ามาไอ้หนูอย่าเข้ามา พี่ damage แรงนะจ๊ะ ยกคลิป skill 2พี่แรงนะจ๊ะหนูอย่าเข้ามานะ ลินดิดไอ้หนูลินดิด อ้าวลินดิดเขาไม่ฟาร์มด้วยวะ ถอยมา ถอยมาเฮ้ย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 ทีมงานต่อสวยสวยสวยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นดิ ไปซ้ำไปซ้ำมันรับอีกแล้ว ทุบทุบทุบตี ตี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  ก็ต่อยคลิปอะนะ เข้าป้อมเลยเข้าป้อมเลย ตี ต่อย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  สะบัดโอ้ยจะแตกโอ้ยบ้าบ้าบ้าช่วยกำช่วยกำจะแตกไปแล้วไปแล้วจ้างัดโอ้โห ทำไมผมไม่วิ่งกลับหลังวะ เออ ฉลาดเกิน เอาดีเอาดี เอาดีพวกผมกำลังมาแล้ว สุดกากกำลังมาแล้วครับ ใจเย็นสิ มาซีมาซีมาซีแม่มึงเอ้ยได้เจอผมนะได้เจอไอ้เมี่ยงนะจ๊ะรออันตีก่อนนะจ๊ะ ให้อันตีพี่ได้หนูเฮ้ยพี่จัดการหนูให้หมดเลยเข้ามาดีเข้ามาทีละตัวนะจ๊ะ ใจเย็นใจเย็นไวโอของเราเอ้ยแรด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  มันชื่อแรดหรือว่าชื่อลาดวะ วิ่งไปงัดหน้าครับ สองครับต่อยต่อยต่อยสะบัดสะบัดเอาแล้วอันติครับอันติถอยให้ถอยให้โอ้โห งัดหน้าหนึ่งที ฟันเรียบร้อย double kill ครับ ช็อตนี้เอาดีเอาดี บอกเลยช็อตนี้ยังโหด พี่ขอป้อมไอ้หนู มาสิ ตีพี่นี่เออยัง skill ยังไม่พร้อมหนูหนู อย่าเพิ่งเข้าเลยไวโอของพี่ทีมงานของพี่ไอ้หนู อย่ารีบซีปัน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  โอ้ยทีมงานของเรามานาหมดด้วย เราไปช่วยกลางก่อนดีกว่า สลับเลยครับเพื่อนเพื่อนสลับสิเพื่อน บอกให้เขาว่าสลับ นี่ทีมงานเรารู้เห็นเป็นใจนะ สลับด้วยสลับพร้อมกันด้วย อ๋อเฮ้ย skill 2โดน creep มันไม่หายว่ะมันต้องโดนตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออโอ้ไม่น่าเลยเพื่อน พี่เพิ่งมาช่วยหนู มาใครทำเพื่อนผมใครทำเพื่อนผม เข้ามาเข้ามาไอ้หนูเข้ามาเข้ามา ปั่นอีกหนึ่งทีเข้าไปปั่นอีกหนึ่งที ดัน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 ออกดันออกดันออกดันออก บอกเลย นะ ตอนนี้ support ยังโกงนะจ๊ะ หา วิ่งเข้าไป งัดหน้าครับ ต่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวย ช็อตนี้ยังมัน โอ้ช็อตเมื่อกี้ยังงามเลยผมลืมถ่ายให้ทุกคนว่ะเอาใหม่นะจ๊ะ มันก็โหดคนโหดช็อตไหนมันก็โหดอยู่ดีอะเออเอาไงดีอะ มาดิป้อมสีเพี้ยนป้อมสีระเบิดตูม โอ้โหดู บอกแล้วผมตัวละลายป้อมด้วย อ๋อเฮ้ย skill ติดตัวมันตอนโดดตีนั้น ทำให้ป้อม stun ไปด้วยว่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด มูลาด ทำอะไรอยู่ตรงนี้จ้า ตูมตูมพี่ห้าวนะพี่ห้าวนะ แตก ไม่นะ สวยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหสวยสวยไปหมดไปหมดเลยบอกแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหจัดจัดจัดเลยสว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 ย นั่นแหละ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 เพื่อน โอ้โห quad kill ด้วย เพื่อนเรามันโหดเป็นแบบนี้เองไปต่อเลยเพื่อน มาเรามาช่วยกันเลยมา เราก็มาโหดระดับหนึ่งนะจ๊ะ มาผมพลาดช็อตเด็ดๆไปหลายช็อตเลยว่ะ มาเพื่อนมาสิ อย่าให้โอเมก้าได้เกิดพี่บอกเลยตาเนี้ย โคตรสุดแล้ว ใจเย็นเพื่อนสวย ระเบิดละลายป้อมละลายป้อมละลายพฤติกรรมเขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมป้อม เฮ้ยเฮ้ยพี่ช่วยไม่ได้เฮ้ยขอโทษผมขอโทษว่ะเอ้ยสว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 ยงัดหน้าเข้าให้สวยงามดู ชื่อโอเมก้าขึ้นดิ เดี๋ยวละลายพฤติกรรมป้อมให้เพื่อนละลายพฤติกรรมป้อมให้อ้าวขอโทษเพื่อน เดี๋ยวพี่ละลายพฤติกรรมป้อมให้ไอ้หนู ก็แตกไปสิไอ้หนูไปแล้วพี่ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าบอกแล้ว ยังโกงเลยโมเดลใหม่นี่ฮะ เขาว่าร่างใหม่ต้องพูดว่าร่างใหม่เอ้ยบาวพี่ขอดิ ขอบคุณครับ มาแล้วเพื่อนเรามาอีกคนแล้วสวย ละลายพฤติกรรมป้อมมานะ มาดิ ก็จะแตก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 โอ้สุดยอดสุดยอด เฮ้ยมาเยอะป่ะมาเยอะเฮ้ยทีละตัวดิวะ เยอะเยอะเกิน เอ้ยขอโทษเพื่อนอันติว่าวไปหน่อย สวยสวยสวยพี่เข้าให้แล้วหนู หนูจ๋าหนูจ๋ามานี่มานี่มาเอาป้อมล่างเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยมูลาดมูลาดเอา มึงเอา เฮ้ยเดี๋ยว คุณเอาเพื่อนผมเหรอ คุณเอาเพื่อนผมเหรอคุณเอาเพื่อนผมเหรอคุณเอาเพื่อนผมเหรอ เดี๋ยวเจอละลายพฤติกรรมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจะเย็นสิ ละลายพฤติกรรมนะเนี่ยกำลังโอเมก้าละลายพฤติกรรมผมได้ตั้งชื่อคลิปใหม่แล้ว ตัวว่าโอเมก้าร่างใหม่เลยดันป้อมเลยพี่ผมมาละลายพฤติกรรมป้อมให้แล้วจัดการจัดป้อมไป เอยพี่บอกเลยบอกแล้วไอ้เมี่ยงโหดสุดในปัตตภีอันนะ support ที่โหดที่สุดนะ อย่าหัวเราะสิ เอาดีมาดีบอกแล้วเจอโอเมก้าละลายพฤติกรรมโอ้ย บอกแล้วพอก่อนแค่นี้พอก่อนเพื่อนแค่นี้พอก่อน ใจเย็นแต่ละคลิปมันยากนะ เจอได้เหรียญเงินแทงอะนะ สุดเกิน <laughs> เจอโอเมก้าละลายพฤติกรรมอะนะ ดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ I MEIYNG ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรกันต่อไปดูกันเลยเหรียญใหม่น่ารักชิบหายเลย <laughs> จุ๊บ